ครับผมก็วันนี้มาอยู่ที่ SKG นะครับ มีเอ่อ เอฟ ซี เรียกร้องนะครับ จากให้รีวิวเกี่ยวกับ Power Amp ของ SKG นะครับ ที่ลดราคานะครับ คือจริงๆแล้ว Power นะมีเยอะนะครับ ด้านหลังนะครับ คือเขาใส่กล่องไว้แต่เขาไม่ได้โชว์นะครับ คือ เอ่อต้องการตัวไหนก็จะเปิดกล่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูราคาก่อน ตัวไหนก็ไม่รู้นะ นะครับ เก้าพันกว่านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็คือด้านหลังนะครับ บางทีผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่าเสียงดังนะครับ ก็มี ตัวเล็กนะครับ ตัวด้านด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยหกร้อยเหลือสามร้อยกว่านะครับ เป็น power amp ถูกนะครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ ตัวที่เปิด เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
เจ็ดตัว
เสียงดังกระหึ่มเลยตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบก็คือตัวนี้นะครับ
ค่ะ แค่ตัวบนเนี่ย
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ ที่ที่เปิดอยู่นี้คือเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ อันนี้ขับประมาณกี่กี่นิ้วอ่ะสิบห้าป่ะ
ตัวนี้เลย
นี่นี่นะครับ ขับตัวนี้นะครับ น่าจะ
สองตัวเลยแหละ
น่าจะสิบห้านิ้วนะครับ
มันขับได้
ขับได้สิบห้านิ้วสองดอก ห้านิ้วสิบสองนิ้วนี่ไม่แน่ใจ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเจ็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสามารถขับ ได้สองตู้เลยนะครับ สองตู้เลยเนี่ย ตัวนี้นะครับ เก่งเลย นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว ตัวนี้นะ ตัวนั้นไม่ขับนะครับ ตัว เอส เค จี นะครับ ตัวด้านล่างเท่าไหร่ครับ
ด้านล่างราคานี้เลยค่ะ
ราคา อ๋อ เดี๋ยวครับ
สองพันหนึ่งเก้าสิบ
อ๋อ สองพันหนึ่ง เขาถามอะไรนะเมื่อกี้นี้ สองพันหนึ่ง นะครับ อันนั้นก็เป็นเอ่อ power นะครับ power amp นะครับ power amp ของ เอส เค จี นะครับ สินค้าก็มีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ สินค้ามันมีแค่นี้หรือว่ายังไงครับ มีวนมาเรื่อยเหรอ
มีมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ก็
แต่แต่แต่ละวันมันไม่
มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
มันอ่ามันคือรุ่นไหนหมดก็เป็นรุ่นอื่น
อ๋อ ครับผม ก็ ก็คือ เอ่อ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ให้รีบมานะครับ ก็คือสินค้าอาจจะไม่ซ้ำแบบนะครับ คือบางวันก็เปลี่ยนแบบนะครับ ไปเรื่อยนะครับ อันนี้วันนี้มาให้ดู เอ่อ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ่อ power amp นะครับ วันนี้ตัวเล็กนะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ โอ้โห เกือบขับได้ ลำโพงสองตัว เนี่ยนะครับ รวมถึง เอ่อ เครื่องเล่น เอ่อ ดี วี ดี นะครับ ดี วี ดี ของ เอส เค จี ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมมาดูนะครับ นี่นะครับ จากราคาพันกว่าเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เครื่องเล่น เครื่องเล่น ดี วี ดี ของ เอส เค จี นะครับ ตัวนี้ ดี วี ดี นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เหลือ สามร้อย กว่าเอง จากพันกว่ากว่าบาทนะครับ พันกว่าบาท เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ สำหรับของ เอส เค จี นะครับ เนี่ยครับ ดี วี ดี นะครับ จาก เอ่อ ราคาปกติเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เนี่ยครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับผม ก็งานมีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวานะครับผม ก็ ขอเชิญนะครับ รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ของ เอส เค จี นะครับ ทีวีก็มีนะครับ ด้านโน้นนะครับ ผมไม่ได้รีวิวนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงในบ้านนะครับ ชุด home theater นะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะครับผม พันกว่าบาทนะครับ จากห้าพันนะครับ อันนี้ก็ลดราคาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนั้นรู้สึกจะมีคนจองไปแล้วนะครับ จ่ายแล้ว <laughs> อ๋อ นั้นเขาจองไปแล้วเหรอ จ่ายแล้ว
ขายแล้วตัวนี้ดังมากเลยตัวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวได้ฟังตัวนี้แล้วมาฟังตัวนี้ฟังได้
อ๋อ อ๋อ
พันห้าจะดังกระหึ่มเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม สองสองพันสี่นะครับสองพันสี่โอ้โห
สองพันสี่เก้าสิบ แอมหนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้โห ตัวแบบใหญ่นะครับ
ตัวนี้ขับดอกสิบห้าได้ข้างละสองเลย
โอ้
เธอลาวอีก
ข้างละสองก็คือสี่คูณสี่นะ นะครับ สองพันกว่าบาทนะตัวนี้ นี่นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสี่นี่เนี่ยสองพันสี่ก็กำลังขับอยู่เนี่ย
นะผมซื้อกันจากรุ่นเลย
ด้านหลังครับ อ๋อนี่ต่อสายด้านบนนะครับ ราคาสองพันกว่านะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่ากำลังขับ สิบห้า ห้าชุดสี่คูณสี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นคนขายบอกว่าขับสิบห้าใบเบสนะครับ ได้ ข้างละสองดอกนะครับ ข้างละสอง นี่นะครับ สองพัน
ไหนอะตัวไหน
แม่ตัวเล็กเอาไปแกงเครื่องหน้าบ้านอ่ะดังลำคาญ เดี๋ยวเอามาให้เพราะตัวนี้ลองแล้ว
ตัวนั้นดังดีนะ
ตัวเท่าลูกแมวเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ที่หน้าบ้านมันดังกวากกวากกวาก
เนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบดังดีมากเลยครับ คู่สองตัวใบนี้ เชะเลย
แต่ตัวนี้มันหมดน่าจะได้ตัวนี้
ตามมา
นี่นะครับ
เจวีทำของ ไหนคุณได้อะไรบ้างอ่ะ
แสดงว่าสายจองไม่ดีเดี๋ยว
ลองตัวนี้ก็ไม่ต้องลองไงทีเดียวจบ
เขาเขา เขาเขาชอบเสียงตัวนี้
นะอ่าอ่า
ยกมา
แสดงว่าพี่ฟังเสียงมาแล้วใช่ไหม
คือฟังเสียงตัวนี้ก็ชอบเอาตัวนี้เลย
โอ้ <laughs> เทมไว้
เอาลอง เอาลองอีกไว้เลยนานเห็นไหม
เนี่ย ตัวถ้าลูกแมวมันขับดอกห้าได้อะ
ดังดีเลยอ่ะ เป๊ะเลยอ่ะ เจ็ดร้อยกว่าบาท
มีวิทยุบลูทูธได้อีกในตัว
วิทยุคงไม่ได้ฟังแล้ว
อ๋อ บลูทูธ
ในโทรศัพท์คุณก็
อ๋อบลูทูธในโทรศัพท์
อ๋อเป็นบลูทูธเหรอ
เชื่อมเชื่อมโทรศัพท์เข้าไปได้
อ้าวให้เชื่อมเลย
อันนี้
ทีนี้พี่ก็เปิดเพลงเลยจากนั้นก็เปิดได้
อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ
เพลงอะไรที่ไม่มีลิขสิทธิ์
เพลง
ยังไม่เข้า
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ก็ลอง
เออ ไม่ได้
เออมันต้องเข้าอย่างนี้ดิ
เออถ้ามันชื่ออย่างเงี้ยใช่
เออเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับเจ็ดร้อยบาท
แล้วพี่ก็บูได้เลยทีนี้ ตัวนี้เจ๋วได้ไปคุ้มเลย
เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ
เออ ร้องเพลงได้แล้ว
เออ เออ
มีปรับเอ็กโคได้ด้วยตัวนี้
มีปรับเอ็กโคได้ด้วย
อันนี้ไม่ปรับเอ็กโค
โอเค
ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะ โอ้
อ่าตัวเล็กเราทำได้ทุกอย่าง
เจ็ดร้อยกว่าคุ้มเลยนะ
โอเค
คุ้มเลย โอเค นะครับ ราคาถูกมากนะครับนี่
นะถูกมากถูกมาก
ถูกมากไหม
อ๋อแพงมากพี่เจ็ดพันเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ
เอาศูนย์ออกพี่เหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ๋อเจ็ดร้อยเก้าสิบใช้ดีมากนะครับ
ก็ดังดีนะ
เออดังดีใช้ได้นะครับ
ถือว่าเป็นตัวเล็กที่ว่าคุณภาพสูง
ตัวเล็กตัวเล็กเสียงดีไหม
โอเคครับสำหรับเครื่องเสียงราคาแค่นี้
อ๋อราคาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทคุ้มครับ คุ้มคุ้ม
ตัวนี้เล่นเล่นนั่นได้ป่ะบลูทูธ
นะครับ เนี่ยนะ
พวกกับโทรศัพท์ได้ไหม
ได้หมดนะน่าจะบู
พูดอย่างเมื่อกี้เมื่อกี้
คือได้หมดเลยตัวนี้
พี่อย่าลืมนะมันมีรีโมทด้วยนะพี่
อ๋อมีอ๋อ
รุ่นนี้มีรีโมทนะ
มีรีโมทด้วยเหรอ
นี่ครับ
โอ้ตัวเล็กมีรีโมทด้วยนะ โอ
นี่รุ่นนี้มีรี้โมท
ลายลายลาย ตัวเล็กคุ้มราคาเลย